ในสามชื่อเนี้ยพยางค์หลังออกเสียงเหมือนกัน Arnold Arnold Donald Donald Ronald Ronald Arnold Arnold Donald Donald Ronald Ronald อ่ะ คุณมาดู Arnold คุณจะเห็นตัว N ตามด้วยตัว O ใช่ไหมคะ แต่คุณดู ไอ พี เอ เป็นไงคะ ตัว N ตัว L ตัว D ติดกันเลยใช่ไหมคะ แล้วสระหายไปไหน เดี๋ยวครูพี่ออนจะอธิบาย อ่ะ พอคุณลงมาดูชื่อ Donald Donald คุณจะเห็น ไอ พี เอ ก็คือตัว N เนี่ย เลื่อนเข้าไปหาตรงคำว่า don ใช่ไหมคะ สระตัวนี้เป็นสระ O ที่อยู่ตรงกลางระหว่างสระ O ปากจูแบบนี้ แล้วเลื่อนลงไปทางสระ R ฉะนั้นมันกลายเป็นด้าน เหมือนชื่อครูพี่อ่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าอ่าน ฝรั่งเรียกครูพี่อ่อนว่าอ่าน โอเคเนาะ ไม่ใช่สระอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ใช่สระอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่กึ่งกลาง แล้วคุณลงมาดูพยางค์หลังคำว่า Ronald เขาก็เขียนเหมือนกันตัว N อยู่ในพยางค์แรก แต่ตัว L แยกไปอยู่พยางค์หลัง โดดๆเลย ฉะนั้นตัว L ตัวนี้เป็น dark L เป็นสระ ฉะนั้นคุณจะเห็นเขาออกเป็น Arnold เพราะเขาลาก N เข้าไปหา L เพราะว่าสระ O มาจาก L O O O เพราะว่า L ตัวนี้มีสระในตัวมันเอง เขาเรียกว่า syllabic L ซึ่งตัว L อยู่ข้างหน้าเป็นพยัญชนะ เช่นคำว่า like laugh live life ตัวนี้คือ light L ทั้งหมด เพราะเขาอยู่ข้างหน้าเป็นพยัญชนะ ส่วนตัวนี้ Arnold O dark L Donald O dark L Ronald O dark L โอเค ตามนั้น ไป
Arnold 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 Donald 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 Ronald Ronald Ronald.